ต้นแรกต้นเดียวครับผมพี่น้อง เกือบครึ่งถุงครับ โอ้ครับ นี่หยอดงามๆครับผมพี่น้อง ต้นแรกแห้งมาครับในการเลยครับนี่ครับ มีแห้งเห็ดครับผมแบบนี้ครับผมพี่น้อง ครับโอ้ยครับ ขาวๆงามๆเลยครับ จนจะเป็นเป่งเบิดแล้วครับพี่น้อง ผักหวานก็ยังบ่ทันได้อยู่ครับ กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็พาพ่อแม่พี่น้องมา เก็บผักหวานแหย่ไข่มดครับผมมื้อนี้ เดี๋ยวบ่ได้พบปะกับพี่น้องหลายฝ่าหลายปีแล้วครับ บ่ได้ลงคลิปเลยช่วงวันยานี่ครับ วันนี้ก็เขาฤดูแหย่ไข่มดเก็บผักหวานก็ พาพ่อแม่พี่น้องมาเก็บผักหวานแหย่ไข่มดครับผมมื้อนี้ จารย์หลอดพาลุยก็ได้ครับผม จังได้ก็รอลุ้นรอชม เบิ่งครับพ่อแม่พี่น้องว่าสิโศกสิมานส่ำใดครับผม ครับกำลังแหย่โอ้ครับไข่เลยครับพี่น้อง มากับน้องไส้หลาครับผม บ่าวขวัญคนโก คนแหย่ไข่มดครับผม ผมเก็บผักหวานครับจังได้ก็รอลุ้นรอชมกันครับพี่น้อง ว่าสิโศกสิมานบ่ครับ จังได้ก็อย่าลืมจารย์หลอดพาลุยเด้อครับพ่อแม่พี่น้องเลย ฝาก กดติดตามเป็นกำลังใจให้ ผมในเด้อพี่น้อง จังได้ก็ได้ ครับรอลุ้นรอชมไปเบิ่งครับผม ผักหวานก็ได้ครับ โอ้หมดแดงครับ มันได้เกิดนะครับ พี่น้อง ขาวจันพานเลยครับโอ้ มีแต่ไข่ตึงๆครับผม พี่น้องเลย โอ้จนเป็นเป่งเบิดครับ ครับรอลุ้นรอชมกันไปเบิ่งครับผมพี่น้อง ครับโอ้ยครับ ขาวๆงามๆเลยครับ จนอยากเป็นเป่งเบิดแล้วครับพี่น้อง ผักหวานก็ยังพัฒนาได้อยู่ครับ นี่ไข่มดแดงก่อนครับผม โอ้ ว่าแม่นฝนตก แย่ยากครับผมสูงครับผม พี่น้อง อู้ครับ อู้ยาวๆเลย โอ้ย ก็เป็นเป็นปี เตียงลาย ครับโอ้ไตไปเบิดละ เทิงอยากได้คลิปเทิงอยากแหย่ เฮ้ยดกกระดกแท้ ย้อนแสงเว้ย นี่ครับโอ้ยห้างนี่ครับ คู่สิหัวกันติ บ่มีผู้มาถ่ายคลิปให้เว้ยพี่น้องเว้ย ถ่ายเอง แหย่เอง บ่คักปานใดครับ เอา ขออนุญาตครับผม เสียบปวดห่อนเบิด นั่ง คักกะดี นี่ครับโอ้ นี่แต่ไข่จริงๆเป็นเป็นนางเลยครับผม สองห้างไง ตีมันไปครับผม ต้นแรกแหกมันครับพี่น้อง ครับโอ้ยครับ เต็มต้นเลยครับนี่ มีแต่หยอดงามๆครับผมพี่น้อง ครับ เก็บครับเก็บ หยอดงามทั้งนั้นเลยครับ พี่น้อง ต้นแรกอะ หมานเลยครับ เต็มต้นอะไรเงี้ยครับ หลายเป็นหลายเลย ต้นแรกต้นเดียวครับผมพี่น้อง เกือบครึ่งถุงครับ โอ้ยครับ นี่หยอดงามครับผมพี่น้อง ต้นแรกแห้งมันครับในการเลยครับนี่ครับ มีแห้งหึดครับผมแบบนี้ครับผมพี่น้อง ครับ ลุยกันต่อเลยครับผม โอ้โหต้นนี้จนแก่เบิดครับพี่น้องเลย นี่นะครับ โอ้โหครับ นะครับ เก็บไปหนึ่งครับเก็บเติมกันครับผมพี่น้อง นะครับโอ้ จนยาวเบิดครับผม ข้างนี้ก็งามอยู่ครับ ครับ ข้างนี้ก็ยอดงามครับผม เก็บเติมกันครับ กำลังปรุงครับผมก็ได้ครับ ยอดอ่อนก็มีครับผมพี่น้อง ครับทั้งผมก็ได้ครับผม ครับคอยเก็บเติมกันไปครับผม โอ้ยยอดงามเป็นงามเลยครับนี่ครับ พี่น้อง โอ้นี่เหลือบทำบ่ งามเป็นงามครับ กำลังแตกงามเลยนี่ก็ได้ เติมเติมกันไป ครับโอ้ เต็มต้นเลยครับ นี่แต่ยอดเหลืองงามๆครับผม พี่น้อง คักลีครับผม ยอดเหลืองทองอลาม อ่อนๆงามๆเลยครับผม สวยงามมาก ยอดเลยครับ เดี๋ยวเห็นแต่ไก่เลยต้น นะครับโอ้ มาโถ โอ้ครับหวานงามเลยครับครับ
ว่าถ่าย ภาพไหม เฮ้ย
นี่ครับโอ้งามงามเลยครับ เก็บเก็บเก็บ
เดี๋ยวเดี๋ยว ถ่ายรูปไหม เอารูปไหม
ถ่ายวิดีโอก่อนถ่ายรูป ครับขออนุญาตถ่ายรูปก่อนครับ ครับ มีหยอดงามเลยครับเลยครับโอ้ เก็บไปหวาดไปไว้เลยครับนี่ นี่สำคัญครับผมพี่น้องเลย โอ้มีแต่หยอดงามๆครับผม หยอดเลยครับ ยังเทิงก็มีครับ ย่างไปทางใดก็มีแต่ต้นผักหวานครับโอ้คักอีหลีครับหวาน หยอดเลยครับ มีแต่หยอดงามเก่า อ่อนงามเลย ต้นนี้ก็จนแก่เบิดพี่น้องเลย ครับโอ้ เก็บเติมกันไปหนึ่งครับผม หนึ่งสิปลา ทำแจ่วแซ่บๆครับเนี่ย ซ้ำนี่พอดีหนึ่งเลยครับ ครับผมในมือนี้ครับโอ้ไหนหลาย ไหนหลายกว่า ผู้เทือครับผม หลายครับจนบ่มีถุงใส่แล้วครับพี่น้องเลย ไข่มดแดงก็ได้หลายครับ ครับ พอได้แกงใส่กันครับผมพี่น้อง ถ้าถือใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมจารย์หลอดพาลุยให้เด้อกับน้องชายครับผม คลิปหน้าพบกันใหม่ครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเลย
แก้ว
สวัสดีครับ